ป๊าด ตะลิโตนครับ โอ้ ชีวิตนะครับผม นี่คือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะครับ ตอนกลางวันเฮาก็อยู่จั่งซี้นะครับผม <laughs> สลบครับแต่ละคน <coughs> แต่ละคนตอนนี้คือสลบไสลนะฮะ พักอยู่ในกุฏินะครับผม มื้อนี้อยู่ที่วัดสว่างวนารามนะครับผม อยู่นากลางนะครับ หนองบัวลำภู <laughs> ง่วงนอนครับ ตอนนี้คือง่วงอีหลี ถ้ามีคนเอาอันสาดมาให้อยู่นะครับ รอพี่พจน์เอาเสื่อมาให้อยู่ เตียงก็นอนแล้วครับ นอน สองคนนอนแบบใต้ฮ่มไม้ดีนะครับ <laughs> ตี 3 สวัสดีครับ สวัสดีครับ นอนไปได้สบายแท้ เพิ่งมาถึงครับ
อุ๊ย ย้ายรถบ่ ย้ายรถไปจอดหั่น
ฮะ
เดี๋ยวรถมัน เดี๋ยวเขาสิออกบ่ได้เด้ เพราะว่าเขาจะปิดถนนปิดนี่เด้ เอารถไปจอดไว้หั่น
เอ้า นี่ไงรถ อันนี้ก็รถอัน
แม่นแต่แม่ค้าเขาขายของเด้ เดี๋ยวเขาสิออกบ่ได้เด้ เอาออกไปจอดไว้คุณกว้าง จอดไว้หลังรถคันกระบะน่ะ
มันสิบ่แดด
อันนั้นนะ มองทางนั้น รถขับรถอันรถคนเขาจอดแหม
โอเค โย่ โห ที่สบายแท้ครับ
เอาก็ถือว่าหมอโทรมาบอกแล้ว
โอ้ นี่นะครับผม บรรยากาศหลังเวทีเฮานะครับ ตาย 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 คือแดดแต่นั้นเพิ่นสิไปนอนไสแล้วบัดทีนี้ <laughs> สิไปนอนไสเนาะ มันคือแดดนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็มาจองไว้แต่ตอนเว็นครับ จองไว้ตอนเว็น ตอนเว็นครับ ป๊าด นางเอกเบียร์คือได้นอนสำบายในรถแท้ เพิ่นนอนสบายนะครับ เพิ่นเหมือนเมียน อันนี้ เจ้าเพิ่นเรียกบ่ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะฮะ ชีวิตพระเอกโอม นอนในกุฏินะครับผม ขออนุญาตนะครับ โอ้ สาธุ เฮาอัน อุ้ย พัดลมมัน
บ่มีปลั๊กไฟอ่ะ
พัดลมอยู่เทิงอันนั้นแหม
ฮะ
อยู่ในรถพุ้นแหม มันฮ้อนบ่เนี่ย <laughs> โอ้ย พี่น้อง
พัดลมอยู่ไสน่ะ
อยู่ในรถพุ้นครับ <laughs> ทำไมเราไม่ตรวจ <laughs> มันไม่ต้องฝุ่นเหรอ ฮะ อัน ตัวเดียวผมเปิดได้ <laughs> มันอยู่ด้านหลัง อยู่หลังเบาะคนขับอ่ะ โอ้เนาะ เอา นอนสิแล้วครับ
นอนบ่
ฮะ
นอนที่ไหน
นอนเลยที อู้ จะผมก็เป็นป่านะครับผม เป็นป่าต้นไม้อยู่ มันบ่มีแนวเสียบเนาะ พี่โบ๊ท มันมีอันนั้นไหมล่ะ มันมีแบตปะวะ
แหม
ฮะ มันมีแบตปะ ผมก็บ่รู้กัน เพราะว่าเปิดนอน ขอบคุณครับ
ล็อกรถไปนะ
ล็อกแล้ว อ๋อ เอาหม่องนอนครับ มีแต่ฝุ่นนะครับผม ปกติรถไฟน่าจะบ่มีอัน หลวงพ่อได้มาพักนี่นะครับ ไอ้โอมบ่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ สลบอย่างเดียว เอา ครับผม ชีวิตหนึ่งวัน ชีวิตหนึ่งวันครับผม ของการอยู่ เอ้า เบียร์ตัวนี้ เดี๋ยวลงไปหาเบียร์กัน นอนอยู่นี่เด้อ เอา <laughs> เอาเปิดพัดลม เปิดพัดลม พัดลมครับ บ่รู้ว่ามีแบตบ่ บ่ได้ชาร์จแหม เอาไปหาถ่ายคลิปก่อน <laughs> พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งสภาพหม่องนอนเนาะ <laughs> สภาพตรงที่นอนนะฮะ มีแต่ฝุ่นเนี่ย แล้วกันนะ เดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปซะก่อน พี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละชีวิตนะครับ ชีวิตของหมอลำ ชีวิตหมอลำสุดชอกช้ำพเนจร ปกติบ่ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าไปก็ได้นะ มาครับ ไปครับผม รอบนี้เราก็ มาเบิ่งนำกันนะครับผม บรรยากาศเฮาเนาะ ฮ้อนแฮงครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับแม่ครับผม บักหล่าฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นำแน่ก็แล้วกันเด้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ไปแล้วครับ